เสียงร้องไห้ของหญิงสาวคนหนึ่งดังสะท้อนในห้องน้ำของคฤหาสน์หรูร่างกายของเธอสั่นสะท้านไปด้วยความเจ็บปวดไม่ใช่เพราะความหนาวเย็น แต่เพราะหัวใจที่แตกสลาย ขวัญอายุ 25 ปีอดีตนักศึกษากฎหมายที่ต้องทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังหลังจากที่เธอพบว่าเธอตั้งท้องกับทัดเทพ ทัดเทพ CEO หนุ่มวัย 30 ปีผู้บริหารบริษัทอสังหาริมทรัพย์เขาเป็นคนที่เธอรักสุดหัวใจ แต่เขากลับเลือกที่จะเหยียบย่ำความรักของเธออย่างไร้เยื่อใย ขวัญเธอมันก็แค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอย่าหวังจะมามีชีวิตในโลกของฉัน น้ำเสียงเย็นชาของทัดเทพยังคงดังก้องในหัว ขวัญมองดูใบหน้าของตัวเองในกระจกดวงตาบวมเป่งผมเผ้ายุ่งเหยิงแต่สิ่งที่เธอเห็นชัดที่สุดคือความผิดหวัง เขาเคยสัญญาว่าจะดูแลเธอ เขาเคยบอกว่าเธอคือคนสำคัญ แต่วันนี้เขากลับพาผู้หญิงอีกคนเข้ามาในบ้านพร้อมกับแหวนมั่นราคา8 ล้าน ฉันไม่เคยรักเธอเลยขวัญเธอมันผิดพลาดตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาในชีวิตฉัน คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่แทงเข้ากลางอก ขวัญรู้ตัวดีว่าเธอไม่มีวันเทียบเท่าผู้หญิงอย่างอารดา อารดาเป็นลูกสาวเจ้าสัวของบริษัทคู่ค้าทางธุรกิจหน้าตาสวยฉลาดและรวย และในวันเดียวกันที่ทัดเทพมั่นกับอารดา เขาไล่ขวัญออกจากบ้านโดยไม่ให้โอกาสเธออธิบายว่าเธอกำลังตั้งท้อง เธอจากไปเงียบๆพร้อมเด็กในครรภ์ที่ไม่มีใครรู้จัก 3 ปีต่อมา เมืองเชียงใหม่ เสียงเด็กชายวัย2 ขวบหัวเราะสดใสดังลั่นสวนดอกไม้ แม่แม่ดูสิดอกไม้เยอะเลย ขวัญยิ้มกว้างขณะที่เธอวางกล่องอาหารไว้บนผ้าปิกนิกข้างลูกชายตัวน้อย น้องเทียนอย่าวิ่งไกลนะลูก เด็กชายตัวน้อยหน้าตาเหมือนพ่ออย่างกับแก่ดวงตากลมโตผิวขาวผมหยักศก และรอยยิ้มที่เหมือนทัดเทพไม่มีผิด 3 ปีที่ผ่านมาขวัญทำงานทุกอย่างที่สามารถทำได้เพื่อเลี้ยงลูกเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ไม่มีใครช่วยไม่มีเงินไม่มีชื่อเสียงไม่มีบ้าน แต่เธอมีหัวใจของคนเป็นแม่ และนั่นทำให้เธอเข้มแข็ง เธอเรียนจบด้วยทุนจากมหาวิทยาลัย และเปิดเพจให้คำปรึกษาด้านกฎหมายสำหรับคนยากจน เพจของเธอกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ และมีคนติดตามเกือบ1 ล้านคน ชื่อของเธอ ทนายขวัญใจประชาชน เริ่มเป็นที่รู้จัก เธอไม่เคยติดต่อทัดเทพไม่เคยบอกเรื่องลูก เพราะสำหรับเธอ เขาตายไปตั้งแต่วันที่เขาไล่เธอออกจากบ้านพร้อมคำดูถูก กรุงเทพมหานคร งานสัมมนาทางธุรกิจระดับประเทศ ทัดเทพกำลังยืนบนเวทีบรรยายเรื่องการลงทุนยุคใหม่ เขาในวัย 33 ยังคงหล่อ smart และมีอิทธิพล แต่สีหน้าเขาเปลี่ยนไปทันที เมื่อพิธีกรประกาศชื่อวิทยากรคนต่อไป ขอเชิญแขกกิตติมศักดิ์ของเรา ทนายขวัญใจประชาชน ผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งประเทศ ทัดเทพเบิกตากว้างเมื่อเห็นหญิงสาวในชุดสูทสีขาวเดินขึ้นเวที เธอคือขวัญ ใบหน้าที่คุ้นเคยผมยาวสลวยแววตาเด็ดเดี่ยวเธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมอีกต่อไป เสียงปรบมือดังกึกก้องแต่สำหรับทัดเทพมันเหมือนเสียงฟ้าผ่า เธอมีออร่าของผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ และเขารู้ว่าเขาเคยทำลายเธอ หลังงาน ทัดเทพเดินเข้าไปหาขวัญที่กำลังยืนคุยกับผู้สื่อข่าว ขวัญฉันขอคุยด้วยได้ไหม เธอหันมามองเขาด้วยสายตานิ่งเฉย ข้าคุณมีอะไร เธอสบายดีไหม ฉันคิดถึงเธอ ขวัญยิ้มบางๆ ฉันไม่สบายดีหรอกค่ะแต่ฉันแข็งแรงขึ้นเพราะไม่มีคุณในชีวิต คำตอบของเธอแทงใจเขาเต็มแรง ฉันผิดไปแล้วขวัญฉันรู้ว่าฉันเคยเลวเคยดูถูกเธอ แต่ตอนนี้ฉันไม่ต้องพูดค่ะเธอตัดบท คุณเคยบอกว่าฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจำได้ไหม เขาก้มหน้าพูดไม่ออก แต่ผู้หญิงธรรมดาคนนี้เลี้ยงลูกของคุณให้เป็นเด็กดี โดยที่เขาไม่เคยรู้จักคำว่าพ่อเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทัดเทพเงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจ ลูกลูกเหรอ ขวัญหันหลังให้เขาและเดินจากไป เขาได้แต่มองตามเธอไป ด้วยหัวใจที่พังทลาย ทัดเทพยืนแน่นิ่งอยู่หน้าประตู ห้องสัมมนาใบหน้า เขาเต็มไปด้วยความสับสนสายตายังจ้องมองตามเธอไปจนลับตา ลูกเหรอ เขาพึมพำกับตัวเองน้ำเสียงแทบไม่ออกจากลำคอ ภายในใจเขาวุ่นวายไปหมดภาพใบหน้าเล็กๆของเด็กชายที่ยืนอยู่ข้างขวัญเมื่อกี้ซ้อนทับกับภาพของเขาในวัยเด็กอย่างไม่น่าเชื่อ ดวงตาคู่นั้นจมูกแม้แต่คิ้ว มันเหมือนเขาทุกอย่าง ทัดเทพเริ่มหายใจถี่ขึ้นความรู้สึกผิดความงุนงงความคิดถึง และความเจ็บปวดตีเข้ามาพร้อมกันจนเขาแทบยืนไม่อยู่ เย็นวันนั้นเขากลับไปที่คอนโดหรูที่แสนเงียบเหงา ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเสียงเรียกชื่อ มีแต่ความเงียบและความทรมานที่แผดเผาหัวใจ เขาหยิบภาพถ่ายใบเก่า ภาพของเขาและขวัญตอนที่ยังเป็นแฟนกัน ตอนนั้นขวัญยังเป็นนักศึกษากฎหมายปีสุดท้ายเขาเองก็เพิ่งเริ่มสร้างบริษัท เธอเป็นคนเดียวที่อยู่กับเขาในวันที่เขายังไม่มีอะไร เธอเป็นคนที่ซื้อข้าวกล่องมาให้ตอนเขาทำงานจนลืมกินข้าว เป็นคนที่คอยรีดเสื้อผ้าให้ตอนเขาต้องไปพรีเซนต์ แต่เขากลับทิ้งเธอเพื่อเงินและอำนาจ สัปดาห์ต่อมา ทัดเทพพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับขวัญ เขาพบว่าเธออาศัยอยู่ในเชียงใหม่ เปิดสำนักงานเล็กๆให้คำปรึกษาด้านกฎหมายโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ชื่อเสียงของเธอในพื้นที่น่าเคารพ ทุกคนเรียกเธอว่าคุณขวัญนักสู้ คนจนแถวนั้นต่างรักเธอเห็นเธอเหมือนเป็นที่พึ่งสุดท้าย ทัดเทพไม่รอช้าเขาบินตรงไปเชียงใหม่ทันที แต่เมื่อไปถึงเขากลับไม่กล้าเดินเข้าไปหาเธอทันที เขายืนอยู่นอกสำนักงานมองผ่านกระจกเข้าไป เห็นเธอกำลังนั่งสอนเด็กคนหนึ่งเรื่องสิทธิแรงงาน รอยยิ้มของเธออบอุ่น แววตาของเธอเป็นประกาย เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่เขาทอดทิ้งในวันนั้นอีกต่อไป เธอเติบโตแข็งแกร่งและสง่างาม แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจของเขาหล่นวูบคือเด็กชายตัวเล็กๆที่นั่งอยู่มุมห้องกำลังระบายสีรถตำรวจอย่างตั้งใจ นั่นลูกของฉันจริงๆเหรอ เขาพึมพำเบาๆน้ำตาซึมขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว คืนนั้นเขาไม่ได้นอน เขานั่งอยู่ในโรงแรมทั้งคืนมือถือรูปภาพของเด็กชายที่เขาแอบถ่ายไว้ ทัดเทพไม่ใช่คนอ่อนไหวแต่คืนนี้เขาร้องไห้ ร้องไห้กับความผิดพลาดที่ไม่มีวันย้อนกลับไปแก้ไขได้ เขานึกถึงวันที่เขาผลักไสขวัญออกจากบ้าน วันที่เขาไม่แม้แต่จะฟังคำพูดสุดท้ายของเธอ วันที่เขามั่นกับอารดาทั้งที่หัวใจเขารู้ดีว่า คนที่รักเขาจริงๆคือขวัญ เช้าวันถัดมา ทัดเทพรวบรวมความกล้าเดินไปที่สำนักงานอีกครั้ง ขวัญเงยหน้าขึ้นทันทีที่เขาเดินเข้าไป แววตาเธอเย็นชาแต่สงบ คุณมาที่นี่ทำไม เสียงของเธอเรียบไม่มีแววตื่นเต้นไม่มีความดีใจ ฉันแค่อยากเห็นเธอกับลูกเขาตอบเสียงเบา ขวัญนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า เขาไม่ใช่ลูกของคุณ เขาเป็นลูกของฉัน และฉันเลี้ยงเขามาโดยไม่มีคุณ ขวัญได้โปรด ให้ฉันได้คุยกับเขาได้แค่เห็นเขาใกล้ๆก็ยังดี เสียงของเขาสั่นเขาแทบจะคุกเข่าต่อหน้าเธอ ไม่ค่ะเธอตอบชัดเจน คุณไม่มีสิทธินั้น ทัดเทพพยายามอธิบายเขาเล่าทุกอย่างเล่าความรู้สึกผิดความเจ็บปวดความคิดถึง เขาบอกว่าเขาเลิกกับอารดานานแล้วธุรกิจของเขาก็ไม่มีความสุขอีกเลย แต่ขวัญยังคงนิ่ง ความเสียใจของคุณ ไม่ได้เท่ากับสิ่งที่ฉันต้องเผชิญตลอด3 ปีที่ผ่านมา เธอพาเขาออกจากสำนักงานโดยไม่พูดอะไรอีก เขาได้แต่มองตามเธอไปอย่างสิ้นหวัง วันต่อมา ขวัญพาน้องเทียนไปเดินเล่นในตลาด ทัดเทพแอบตามไปเงียบ ฮ่าฮ่า เขาแอบมองลูกชายที่กำลังจูงมือแม่อย่างร่าเริง น้องเทียนหยิบลูกโป่งเขินอายเวลาโดนแม่แหย่ และทันใดนั้นเด็กชายหันมามองตรงไปยังเขา จ้องเข้าไปในตาเขาโดยไม่รู้ว่าชายคนนี้คือพ่อแท้ๆของตัวเอง หัวใจทัดเทพเหมือนถูกบีบแน่น เขาอยากจะวิ่งเข้าไปกอดอยากจะบอกว่า พ่ออยู่ตรงนี้นะลูก แต่เขาทำไม่ได้ เขาไม่มีสิทธินั้น เขาสูญเสียมันไปตั้งแต่วันที่เขาทอดทิ้งขวัญ หลังจากวันที่ได้เห็นลูกชายจากระยะไกลทัดเทพก็เริ่มเปลี่ยนไป เขาหยุดทำงานวันละ16 ชั่วโมงเหมือนที่ผ่านมา เขาเริ่มใช้เวลาในสวนมากขึ้น เริ่มอ่านหนังสือจิตวิทยาเด็ก เริ่มเขียนบันทึกถึงลูกชายทุกวัน แม้เขาจะไม่รู้ว่าเขาจะมีโอกาสได้ส่งให้ลูกอ่านหรือไม่ก็ตาม เขาตั้งชื่อให้ในใจว่าเทียนน้อยของพ่อ อาทิตย์ต่อมา ขวัญได้รับจดหมายจากบุรุษไปรษณีย์ ไม่ใช่แฟ้มเอกสารไม่ใช่จดหมายขอคืนดี แต่มันเป็นสมุดบันทึกปกหนังพร้อมเขียนชื่อว่า ถึงเทียนน้อยของพ่อจากคนที่เธอยังไม่เคยรู้จัก ขวัญลังเลใจอยู่นาน เธอเก็บสมุดเล่มนั้นไว้ในลิ้นชักโดยไม่เปิดอ่าน เธอไม่ต้องการให้ความรู้สึกเก่าๆกลับมา แต่คืนหนึ่งขวัญเห็นน้องเทียนนั่งวาดรูปครอบครัว เธอเห็นลูกวาดตัวเองกับแม่ และช่องว่างข้างๆที่ไม่มีใคร แม่พ่อของเทียนอยู่ไหนเหรอครับ คำถามที่แทงใจดำที่สุด ขวัญไม่ตอบเธอก้มหน้ากอดลูกแน่น คืนนั้นเธอเปิดสมุดบันทึกเล่มนั้น และอ่านไปจนถึงหน้าสุดท้าย ในสมุดมีทั้งข้อความขอโทษ เรื่องราวในอดีต ความรู้สึกที่ทัดเทพไม่เคยพูดออกมา และภาพวาดน้องเทียนที่เขาวาดจากความทรงจำเพียงไม่กี่วินาที เทียนน้อยของพ่อ ขอโทษที่พ่อไม่เคยอยู่ตรงนั้น แต่พ่อไม่เคยลืมเลยว่าครั้งหนึ่งพ่อได้ทำผิดกับผู้หญิงที่รักพ่อที่สุด และนั่นคือความผิดที่พ่อจะไม่มีวันให้อภัยตัวเองได้เลย วันถัดมา ขวัญพาน้องเทียนไปเดินเล่นในสวน ทัดเทพอยู่ไม่ไกลเขาแอบนั่งอ่านหนังสืออยู่บนม้านั่ง เด็กชายวิ่งเล่นอยู่แถวสนามเด็กเล่น และบังเอิญชนเข้ากับชายคนนั้น ขอโทษครับลุงเด็กพูดเสียงใส ทัดเทพยิ้มและย่อตัวลง ไม่เป็นไรครับหนูละชื่ออะไร เทียนครับแม่บอกว่าชื่อของผมแปลว่าแสงสว่าง ทัดเทพน้ำตาคลอเขาหันหน้าเล็กน้อยเพื่อกลั้นไว้ไม่ให้เด็กเห็น ขวัญเดินเข้ามาทันพอดี ทั้งสองสบตากันไม่มีคำพูดใด แต่ทัดเทพยิ้มและพูดเพียงว่า ขอบคุณที่เลี้ยงเขาได้ดีขนาดนี้ ไม่กี่วันต่อมา ขวัญได้รับจดหมายฉบับที่สอง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่จากทัดเทพ เป็นจากคุณแม่ของทัดเทพ คุณหญิงประภา ในจดหมายระบุว่าเธอป่วยระยะสุดท้าย เธออยากเห็นหลานชายสักครั้งก่อนจากไป ฉันรู้ว่าลูกชายฉันมันผิด แต่หลานของฉันไม่ควรต้องแบกรับความแค้นของผู้ใหญ่ ขวัญลังเลอีกครั้ง เธอไม่อยากให้ลูกต้องเจอโลกใบเดิมที่เคยทำลายเธอ แต่เธอก็รู้ว่าเด็กควรมีสิทธิ์รู้จักรากเหง้าของตัวเอง ขวัญพาน้องเทียนเดินทางไปกรุงเทพอีกครั้ง ไปที่บ้านหลังใหญ่ที่เธอเคยโดนตะเพิดไล่ ที่ซึ่งเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งตบหน้าเธอเพียงเพราะคิดว่าเธอไม่คู่ควร ตอนนี้บ้านหลังนั้นเงียบ อารดาไม่อยู่แล้วเธอเลิกกับทัดเทพและแต่งงานใหม่กับเศรษฐีต่างชาติ คุณหญิงประภาอยู่บนเตียงไม่เหลือความแข็งกร้าวอย่างที่เคย เมื่อเห็นน้องเทียน เธอยกมือสั่นๆขึ้นลูบหน้าหลาน น้ำตาไหลอาบแก้ม แม่ขอโทษนะลูกแม่ขอโทษที่ตาบอดในอดีต เธอกล่าวกับขวัญเสียงเบา ในวันเดียวกันนั้นเอง ทัดเทพคุกเข่าลงต่อหน้าขวัญ ผมไม่ขออะไรอีก แค่ได้เป็นเพื่อนร่วมทางในชีวิตของลูกก็พอ คุณจะไม่ให้อภัยผมก็ได้ แต่ขอผมอยู่ห่างๆอย่างห่วงใย ขวัญไม่ตอบ เธอมองไปที่น้องเทียนที่กำลังวิ่งเล่นกับหมาในสวน แววตาเธออ่อนลง แต่ยังไม่อภัย คุณจะอยู่หรือไม่อยู่ฉันจะไม่ห้าม แต่คนที่คุณควรรับผิดชอบไม่ใช่ฉัน คือเด็กคนนั้น วันเวลาผ่านไปอีกหลายเดือน ขวัญไม่เคยให้คำตอบว่าทัดเทพสามารถกลับเข้ามาในชีวิตเธอได้หรือไม่ แต่เธอไม่เคยห้ามเขาไปพบลูก ไม่เคยห้ามเขามางานโรงเรียน ไม่เคยห้ามเขานั่งรอหน้าบ้านเพียง เพื่อจะได้เห็นลูกชายเดินออกมา ทัดเทพไม่เคยร้องขออะไรอีก เขาแค่อยู่ตรงนั้นอยู่เงียบๆเหมือนเงาในยามเช้า ที่ไม่ส่องแสงแต่ก็ไม่เคยหายไป วันหนึ่งขวัญล้มป่วย ไม่ใช่โรคร้ายแรงแต่ต้องพักฟื้นเป็นเดือน ทัดเทพอาสาดูแลน้องเทียน เขาตื่นเช้าเตรียมอาหารเช้า พาลูกไปโรงเรียนรับกลับบ้าน ช่วยทำการบ้าน อาบน้ำ และนั่งอ่านนิทานให้ฟังจนลูกหลับ ทุกคืนก่อนนอนเด็กชายจะยิ้มแล้วพูดว่า คืนนี้พ่อจะอยู่ไหมครับ และทัดเทพจะตอบว่าอยู่ครับอยู่จนกว่าเทียนจะฝันดี ความสัมพันธ์ของทั้งสามค่อยๆเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะทัดเทพทำดีจนขวัญใจอ่อน แต่เพราะเธอเห็นว่าเขาเปลี่ยนจริง ฮ่าฮ่า ไม่ใช่CEO ที่เย่อหยิ่ง ไม่ใช่ผู้ชายที่พูดทำร้ายโดยไม่รู้สึก แต่เป็นพ่อที่เรียนรู้จะรักอย่างไม่มีเงื่อนไข วันครบรอบวันเกิดน้องเทียนมาถึง เด็กชายขออะไรบางอย่าง แม่ครับปีนี้เทียนไม่อยากได้ของขวัญ เทียนอยากให้แม่ยิ้มกับพ่อสักครั้งได้ไหมครับ ขวัญนิ่ง ทัดเทพนั่งอยู่ไม่ไกลเขาได้ยินทุกคำ และน้ำตาคลอ ขวัญเดินไปหาลูกยิ้มเบาๆแล้วบอกว่า ก็ได้ลูกเพื่อเทียนแม่จะยิ้ม และเธอหันไปมองทัดเทพ ยิ้มทั้งน้ำตา หลังงานวันเกิด ทัดเทพมอบกล่องเล็กๆให้ขวัญ ผมไม่มีอะไรจะให้นอกจากคำขอโทษ นี่เป็นแหวนวงเดียวที่ผมเก็บไว้ วงที่เราเคยแลกกันในวันที่ไม่มีใครเชื่อเรา ผมอยากให้คุณเป็นเจ้าของมันอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ในฐานะภรรยา แค่ในฐานะคนที่ผมจะขอบคุณไปตลอดชีวิต ขวัญรับกล่องไว้แต่ไม่เปิด เธอมองหน้าเขาอย่างหนักแน่น คุณเคยทำลายชีวิตฉัน แต่คุณก็ช่วยฉันก่อร่างมันใหม่ ฉันอภัยให้คุณ แต่ความรักอาจไม่มีวันเหมือนเดิม หลายปีผ่านไป น้องเทียนเติบโตเป็นเด็กอัจฉริยะ เขาได้รับทุนไปเรียนต่างประเทศ ในวันอำลาทั้งขวัญและทัดเทพไปรับส่งที่สนามบิน ก่อนขึ้นเครื่องน้องเทียนพูดว่า พ่อแม่ไม่ต้องห่วงเทียนนะ เทียนจะกลับมาแล้วจะดูแลทั้งสองคนให้ดีที่สุด เพราะพ่อแม่คือคนที่เทียนภูมิใจที่สุด เมื่อเครื่องบินลับตา ขวัญกับทัดเทพยืนเงียบข้างกัน คุณยังโกรธผมไหม ทัดเทพถามเสียงเบา ขวัญมองเขา ฉันไม่เคยโกรธคุณอีกเลย แค่บางแผลมันไม่อาจลบได้ แต่มันสอนให้เรารักกันอย่างระมัดระวังมากขึ้น ทัดเทพยิ้มยิ้มที่มีทั้งความสุขความเจ็บและความหวัง ท้ายที่สุด เรื่องราวของความรักที่พัง กลับกลายเป็นเส้นทางของการให้อภัย การเริ่มต้นใหม่ และบทพิสูจน์ว่า บางครั้งการขอโทษที่แท้จริง ไม่ใช่คำพูดแต่คือการเปลี่ยนแปลง ที่เรากล้าทำเพราะคนที่เรารัก จบบริบูรณ์